อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ตาย กินอันนี้ ดีด ดีดทั้งมือเออมีแต่คนขายนะไอ้ดาบมาขาย
ใหญ่ซุน เออเอ้ยเด็ก
แอเรียสิบเจ็ดครับ เบสอยากกินมาร้านไหน
ได้เลยสิบเจ็ดครับผม
โอเคครับ
มีทุกอย่างหอยใหญ่ดู
หอย หอยใหญ่
อ่ะ
หอยใหญ่
ใครที่ชอบหอยใหญ่
ใหญ่จะเท่ามือ
นะครับ ใครที่ชอบหอยใหญ่มานะครับ หอยใหญ่เข้ม
ครับ
ลองไหมลูก
ไปสักตัวไป
อ่าโอเค
คนละตัว
โอเค น้องเบสเอาลูกอ่ะ
เบส
เป็นมา
ไปเบส
เอาเลยแม่
คนละตัว
เบสเอานี่คนละตัวนี้ไม่เอาแม่ไม่
กินเลย
อ่า
กิน
ไม่ดีกินไม่
แม่แม่
เอาคนละตัวเบสแล้ว
ได้ มา
เอาน้องเจมส์ลุย
มาฮะ
ครับ
เบสขยับมานี่ดิ
อยากกินมาได้ครับร้านแอเรียสิบเจ็ดนะฮะ มีปลาหมึกด้วยฮะ
ไหนทำไง
หมึกช็อตหมึกซาชิมินะฮะ
ทำไง
อยากกินมาได้เลยฮะร้านแอเรียนะฮะนี่นะผมอันนี้สูตรผมเองนะ
ครับ อะอะไรลูกน้อง เรียกลูกพี่ทำไม
นี่ซีฟู้ด
ไม่เป็นกับคุณ
เออ
ฟู้ดราดไปเลยนะ
รู้จักแมงกะพรุนไหมอ๋อที่มันเป็นพรุนๆน่ะ
ต้องเยอะกว่านั้นเจมส์
อ่าเยอะไปเลยตาตาไปเลย
เออลูกน้องไม่รู้จักแมงกะพรุน
เนี่ย
ใช้ใช้ช้อนตักกินเลย
มันนิดนึงนะนี่ประมาณนี้
ครับ
อ่ะอันนี้นี่ที่สำคัญนะ
ใช่ อันเนี้ยทำให้หวาน
นี่กระเทียมอันเนี้ยทีเด็ดเลยฮะ
อ่า
มาเลย
นี่นี่เขาอันนี้ด้วยนะเขาบอกเขาบอกให้บีบด้วยนะเนี่ย
เบสเบส บีบมะนาวด้วย
มะนาวอ่ะมะนาวด้วยฮะโอ้โหนี่
บีบแล้วจัดแล้วจัดอืม
เหมือนต่างประเทศเลยนะ นะ
ใครน่าจะมาวันศุกร์นี้ใครนะเบส
ฮะ
ใครจะมาวันศุกร์นะ
โอ้ยพี่บอลเหรอไม่ไม่รู้สึกนะ
เอาเจมมาหาน้ามานี่เดี๋ยวลูกเจมมาหาน้ามานี่เอา
เนี่ย
ช้อนสิลูกช้อน
อ่า
โอ้โหมันใหญ่เกิน
อ่าเจมมาหน้ามานี่ลูก
มา ครับผมจริงๆมันต้องตักก่อนป่ะอุ้ย
ไหนไหน อ่าไหนไหนไหนกล้องยังไม่เห็นเลยเหรอ
มามาสามสองอัพ
อ่ากินคำใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โอ้โอ้โห
ใหญ่เกินปากแล้วน่ะ
โอ้ย อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดกินก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ไม่รีบไม่รีบไม่รีบอย่าอื้ออย่าอื้อเบสอะไรเบสเบสเบสอย่าเพิ่งเบสอย่าเพิ่งลง
อืม
อ๋อ คนมีตะคริวใช่ไหม
อ่า อ่า โอ้อะไรอะไรเจออะไรนะที่เขาบอกเจอตั้งแต่อะไรเท่าหอยอะไรวางหอยอะไรนะเสียแป้งอะไรนะเจอน้องตั้งแต่เท่าอะไรนะอะไรนะผมเคยได้ยินอยู่นะตั้งแต่หอยเท่าฝาเลยนะ
ตีนเท่าฝาหอย
เออ แล้วอะไรตอนนี้อะไรนะเอาน้องเบสน้องเบสเอาบิดมาโชว์หน่อย
เออ
จะบอกว่าไม่คาวเลยอ่ะ
นี่ครับ
บิดมาโชว์หน่อยเอาน้องบิดบิดเอาอะไรเอาแล้วรอน้องเบสนี่ครับมา
อืมทีเด็ดเลยอ่ะ
เต็มคำครับผม
อ่า อ่าโอ้ยค่อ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 ย
โคตรเด็ด
จะกินหมดไหมเนี่ย พี่ยัดหมดเลยเหรอ
อ่า
เออ เอาทีคำเดียว
ใครอยากทานนะครับเอเรียสิบเจ็ดนะครับมี
เฮ้ยแต่มันไม่คาวเลยเว้ย เด็ดเลยอ่ะ
สดๆมาจากสุราษฎร์เลยครับ
สดจริง
ทหารเรือเอามาให้เลยครับ อืม
สดจริง
อ่าสดไหม
ไม่ข่าวเลย
เออ มันไม่คาวจริง
อ่า อ่า
ปกติ คือปกติต้องหอยมันคาวอันเนี้ย
เบสต้องมีคนเจ็บตัวแน่เลยวันนี้นะเบสนะ
อุ้ยเบสลืมใส่อันนี้นะเนี่ย
เบส
มะนาว
เบส
มะนาวบีบใส่ปากเลย
เบสต้องมีคนเจ็บตัวเนี่ยบีบีมันเอาเสียปากอาปากเลยเบสต้องมีคนเจ็บตัวแน่เลยวันนี้
ให้มัน
เออ
หอยมันดุ้งใช่ไหม
อ่า
ให้หอยมันดุ้งคอหอหน่อยฮะ
อ่า
เออเอาเอาเจมส์เจมส์ทำให้พ่อ
อะไร
เอาทางนั้นเจมส์ทำให้พ่อ
หอยมันดุ้งได้เหรอ โอ้
อ่า
มัน
ไหนไหนแม่
นี่ครับ
อ่าเดี๋ยวทำให้พ่อครับถือไปก่อนเลยอ่ะอุ้ยแต่เด็ดมากผมชอบมากเลยครับ
โอเค
นี่เน้นผักเน้นผักนิดนึงครับ
สุดยอดครับ ชุดนี้ขายไงครับ
สำหรับพ่อสนนะ
ชุดนี้ขายไงครับสามร้อยห้าสิบนะครับ
คุ้มนะครับ
คุ้ม คุ้มครับ
นี่ผมว่าผมกินสองตัวนี่อิ่มเลยอะ
ครับ เอาเลยพอไม่กินก็ได้
เอาเลยครับ ต้องพ่อกินเท่านั้น
อ่า
เท่านั้น
โอเค เดี๋ยว
ต้องใส่ซีฟู้ดเยอะๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้
ลูกชายทำให้เดี๋ยว ไม่ต้องล็อกพ่อไม่ถ่าย
ไม่
ไม่ต้องไม่ต้องลงไม่ต้อง โอเคแค่นี้ก็สวยแล้ว
ไม่ไม่ ไม่เอาไม่เอาขอขอคำนึงขอขอขอถ่ายหน่อยเฮ้ยไม่เอา
เอาพ่อไม่ถ่ายแล้วพ่อปิดแล้ว สวัสดีครับ
โอ้ย
ฮะไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายถ่ายหน่อยหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ฮะ เคมันมัน
ถ่ายนิดนึง
ไม้หน้าตาพ่อไม่น่าถ่ายรูป
ไม่เกี่ยว
โอเค สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้
ไม่เอา มาก่อนเร็ว
เกมโอเค โอเคสวัสดีครับ
มามามาไม่ไม่ไม่วันนี้ครับเนี่ย
โอ้ย ถ่ายยังไงเฮ้ยปิดบังซ่อนเร้นตัวเองเลยเฮ้ย
นี่นี่ดูโฟกัสหน่อยนะ
โย
โหโคตรโคตรสด
ไหน โย
นี่ลูกเพจไม่เคยเห็น
เออ นี่
ตากล้องโอ้โห
นี่ครับ เจ้าของเพจแอเรียฮะ
ไม่เคยเห็นหน้า
ไม่มี
เออ ไม่มี
เอ้ามันมันใหญ่เกินเอามันใหญ่เกิน
เออมันใหญ่
นี่นี่ก็ต้องอย่างนี้ดิโอ้ยอันนี้โอ้โห
ต้องคำเดียวต้องคำเดียว เออ แบบเอาปากใกล้ๆจัด
หอยมันใหญ่อย่างนี้ต้อง
หน้าตา
เลย
ชอบหอยใหญ่ๆ
เอาบีบมะนาวยัง
เจอ
บีบแล้วบีบแล้วหอยสะดุ้งแล้ว
เจอหอยใหญ่ อันนี้นี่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 เจมส์
หน้าตาก็อัปลักษณ์ยังมาทำกินหอยอีกโอ
อ่าพี่อ่าลูกโดดลูกโดดหน่อย
้
โอ้
หน้าตาก็ดูหน้าตาก็อัปลักษณ์ครับมากินหอยอีก
ดูครับอ้ามอื้อหือ
อืมใหญ่โอ้โห
กวาดกวาดครับกวาดกวาดระยัดเข้าไปอีก อืมเต็มปากเต็มคำนะฮะโอ้โหเห็นแล้วน่ากินจริงๆโอ้โหคนกินดูน่าอร่อยนะ อืม สุดยอดเลยครับเอานิ้วโป้งจุ๊บจุ๊บนิ้วโป้งนะอืม
โอ้โหใหญ่มาก เนี่ย
ยอดเลยครับนี่ครับ
เท่าถ้วยดูดิถ้วยใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่ฮะ อืมนี่ถ้วยครับโอ้โหดูถ้วยครับ
โอ้โหถ้วย
ตัว
ต้อง
เกินถ้วยเลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
ต้องค่อยๆเคี้ยว
เนี่ยฮะ ทางแอร์ร้านแอเรียเรานะครับผมนี่นะเนี่ยอยู่ซอยอยู่สุขครับผม อยู่สุขสิบเจ็ดนะฮะ นี่มีหมึกซาชิมินะครับหมึกช็อตนะ
ไม่ก็ถามง่าย
แล้วก็มีหมึกช็อตเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่ามีหมึกช็อตแล้วก็หมึกซาชิมิด้วยนะ นี่ครับกำลังทำเลยอ๋ออันนี้เขาสั่งกลับบ้านไหนเฮียแป้งขอดูหน่อยครับ อืมนี่นะฮะเฮียเฮียแป้งนะครับ เจ้าของนะ นี่กลับไปกินบ้านนะครับ กินกลับไปกินบ้านได้นะครับ สั่งกินกลับกินบ้านโหยังดิ้นอยู่เลยดูดิโหดิ้นซะน่ารักเลย น่ากิน สั่งกลับบ้านได้นะครับ LINE MAN ก็ได้นะครับผม
หอยหอยใช้อะไรล้าง
นี่ครับร้านแอร์สิบเจ็ดของเรามีทุกอย่างครับผม
หรือว่าใช้โซดาล้าง
ปิ้งย่างเหล้าปั่นเหล้าเอ่อสุราอะไรมีอ่าร้านเนี้ยฮะมีดนตรีทุกวันครับดนตรีสดทุกวันเลยนะครับผม
นี่ เขาใช้น้ำเปล่าน้ำทะเลล้างอ่ะถึงไม่มีกลิ่น
โอเคครับนี่ครับ
ปกติถ้าใช้โซดาล้างนะ
แอดมินแอดมินแอดมินเพจกล่าวปิดหน่อยฮะแอดมินเพจกล่าวปิดหน่อยครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องก่อน
อ๋อ bye bye ครับ
บ๊ายบายครับ โอเคครับ
เล่น.